สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai หลังจากที่ผมได้นำเอาเรื่องราวที่ Twitter ใช้นามว่า No Slim Shopping List ได้รวบรวมภาพของดาราที่ไปฉีดวัคซีน แล้วก็ตั้งข้อหาให้ว่าเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลในเรื่องของการรณรงค์ให้ประชาชนไปฉีดวัคซีน ซึ่งหนึ่งในจำนวนภาพที่ No Slim Shopping List ได้นำเสนอนั้น มีภาพของคุณพีชซึ่งเป็นภรรยาของคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีด้วย ซึ่งเรื่องนี้ทำให้คุณติ๊กไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งครับ จึงออกมาเชือดนิ่มๆ ต่อกรณีที่ Twitter No Slim Shopping List ได้นำเสนอเรื่องนี้ว่า ไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความเกลียดชัง อย่าสร้าง fake news ทำลายล้างใครอีก จากกรณีที่ Twitter ที่ชื่อว่า No Slim Shopping List ได้เชื่อมโยงรายชื่อดารานักแสดงศิลปินทำเป็นภาพอินโฟกราฟิก พร้อมใส่พาดหัวเรื่องว่า ดาราที่สนับสนุนฉีดวัคซีนชิโนแวคซึ่งมีภาพของพีช สิตมนแตงสุวรรณภรรยาของติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีด้วย ซึ่งพีชได้ทวีตกลับไปยัง account เพื่อชี้แจง และขอร้องให้ลบรูปตนออก เพราะตนไม่เคยพูดถึงวัคซีนชิโนแวคและยังรอคิวฉีดวัคซีนเหมือนคนทั่วๆไป ซึ่งทางด้าน account ดังกล่าว ก็ได้ทวีตกลับไปหาคุณพีชว่า จะแก้ไขและนำชื่อออกให้ พร้อมแนบภาพที่พีชไปคอมเมนต์หัวใจให้กับชมพู่อารยาเอฮาเกตที่รีวิวการฉีดวัคซีนชิโนแวค ล่าสุด ติ๊กสามีก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์ถึง No Slim Shopping List อีกครั้งโดยระบุว่า ถึง No Slim Shopping List การแสดงจุดยืนโดยมีความเชื่อหนึ่งเพื่อต่อต้านอีกความเชื่อหนึ่ง ควรจะนำซึ่งข้อมูลเหตุผลอย่างสุจริต หากอุดมการณ์คือต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น อย่างสร้างสรรค์ เราจะไม่ใช้สิทธิส่วนบุคคลของใคร มาสร้าง fake news เพื่อทำลายล้างใคร รูปที่ถูกสร้างในโพสต์อาจจะนำมาซึ่งความเข้าใจผิด หากไม่ได้ตรวจสอบให้ดี นั่นแปลว่าผู้ที่สร้างสื่อนี้ควรรับผิดชอบหากมันไม่ใช่ความเป็นจริง ได้โปรดเคารพในสิทธิ คุณพีชไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือของใคร คุณสามารถโน้มน้าวให้คนมาเชื่อในอุดมการณ์ได้ แต่ต้องเป็นข้อเท็จจริง ควรถามหากไม่แน่ใจ สังคมจะน่าอยู่โดยไม่สร้างวาทกรรมเท็จ เพื่อความถูกต้องและชอบธรรม ให้นำข้อมูลวัคซีนมาชี้แจง แล้วให้คนตัดสินเองว่าเขาจะเลือกแบบไหน ต้องไม่สร้างความเกลียดชัง ดังความตั้งใจ ทวิตเตอร์คุณว่าจะสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพ กรุณาลบคุณพีชออกจากโพสต์โดยไม่มีเงื่อนไข เพื่อแสดงความรับผิดชอบ การต่อสู้เพื่อความถูกต้องก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือหลักการที่คุณต้องการด้วยเช่นกัน ถูกต้องไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ หลังจากที่ติ๊กได้โพสต์ลงไปใน Twitter แล้ว No Slim Shopping List ก็ได้ตอบกลับมาว่า สวัสดีค่ะคุณพีช ทางทีมงานได้ข้อมูลจากที่คุณพีชคอมเมนต์โพสต์คุณชมพู่รีวิววัคซีนชิโนแวคทั้งนี้หากคุณพีชยืนยันว่าไม่ได้สนับสนุนวัคซีนตัวนี้ ทางเรายินดีแก้ไขและนำชื่อออกให้ค่ะ ซึ่งต่อมาภาพของคุณพีชก็ถูกลบออกจากภาพอินโฟกราฟิกนั้น ก็เป็นเรื่องที่ตลกอย่างยิ่งนะครับว่าทำไมถึงพยายามที่จะปิดกั้นไม่ให้ประชาชนไปฉีดวัคซีน โดยที่ไม่ได้นำเสนอเรื่องราวข้อเท็จจริงว่าวัคซีนตัวไหนเป็นยังไง และทำไมถึงต้องไม่ให้คนไปฉีด และคนที่ไปฉีดมันมีความผิดร้ายแรงหรืออย่างไร จึงต้องนำรายชื่อมาเพื่อแบนเขาด้วย Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ